เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่ได้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่ในช่วงของการสอนดาวน์โหลดนะผม ก็วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม SDGO นะหรือก็คือ SD Gundam Capsule Fighter Online นั่นเองผม ก็ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดเนี่ยผมก็ขออนุญาตเท้าความก่อนนะ เพราะว่า SDGO เนี่ยมันเป็นเกมที่ปิดบริการมานานนะผม แล้วก็เซิร์ฟที่เราจะโหลดเนี่ยมันจะเป็นเซิร์ฟเถื่อนนะ อ่า SDGO เนี่ยรู้สึกว่าจะมีทั้งจีนแล้วก็มีทั้งไทยแล้วก็มีอีกหลายที่อยู่มั้ง ซึ่งความแตกต่างเนี่ยก็จะมีเรื่องของการอัปเดตหุ่นยนต์นะผมนะ แล้วก็การเล่นด่านเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมนะ อีกอย่างนึงก็คือ อ่าที่สำคัญก็คือมันจะมีกฎของแต่ละเซิร์ฟเวอร์ผมนะว่าเราต้องทำยังไงผมนะ ก็มีกฎให้เราปฏิบัติอยู่ ก็วันนี้จะมาสอนในเซิร์ฟของกะเพราไก่ไข่ดาวแล้วกันนะ เพราะว่าในนี้นี่คนไทยเขาค่อนข้างจะเล่นเยอะผม ก็เมื่อเราเข้า Google มาผมนะ ให้ทำการพิมพ์คำว่า SDGO กะเพราไก่ไข่ดาวผมนะ อ่า กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีเว็บไซต์ของเขาผมนะ ก็ให้เราทำการกดเข้าไป ก็เมื่อเรากดเข้ามาผมนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ผม ก็จะมีทั้งการล็อกอิน การสมัครสมาชิกผมนะ แล้วก็มีทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ Discord ผม ซึ่ง Facebook Fanpage แล้วก็ Discord เนี่ยต้องเข้าผมนะ เพราะว่าอ่า Facebook Fanpage เนี่ยเขาจะแจ้งข่าวสารต่างๆผมนะ รวมถึงการปรับปรุงเรื่องของกิจกรรม ส่วน Discord เนี่ยก็จะมีเพื่อนๆภายในเกมเนี่ยอยู่ เยอะแยะเลยผมนะ ก็คือชวนกันเล่นนั่นแหละประมาณนั้น อันนี้ดีนะ เออดี โอเค เมื่อเราทำการกดไปที่ Facebook Fanpage เนี่ย หน้าตาก็จะประมาณนี้ผมนะ ก็เราจะเห็นว่าเขาได้ทำการปักหมุดไว้ผมนะ นี่ ถ้าต้องการที่จะโหลดเกมผมนะ นี่ เราต้องไปที่ห้องดาวน์โหลด อ่า กดเข้า Discord ผมนะ อ่า ก็แสดงว่าเราต้องไปที่ Discord ก่อนผมถึงจะทำการดาวน์โหลดได้ประมาณนั้น โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า Discord ผมนะ ผมก็ได้ทำการเข้ามาแล้ว นี่ ถ้าต้องการที่จะดาวน์โหลดเนี่ย มันก็เขาก็จะบอกว่าลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ส่วน password ก็ตามนี้เลย นี่ทำการแตกไฟล์นะอ้ออีกอย่างนึงก็คือผมอยากจะบอกว่าเวลาเข้า Discord ผมนะ รบกวนไปอ่านกฎใน Discord ด้วยผม เพราะว่ามีหลายอย่างที่เราจะต้องศึกษานะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมันจะมีกฎภายในเกมด้วยผม แต่ละเซิร์ฟเวอร์ก็จะแตกต่างกันไปผมนะ นี่เขาก็บอกว่า อ่า ห้ามทำการเชิญเล่น อาร์ บี ดี บี นะ เออละหัดการแพ้หัดการชนะเพื่อปั๊มเงินนะ เพราะว่า มัน คือเราควรจะเล่นเพื่อความสนุกกันไม่ไม่ไม่อาจจะมาปั๊มอะไรทำนองนี้ผมนะ เออข้อความสามารถต่อไป โอเคผมนะ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มาผม นี่ไฟล์ตัวใหญ่นะ ก็ทำการแตกไฟล์ไป ซึ่งผมทำการแตกไฟล์ไปเรียบร้อยผมนะ ก็เพื่อให้คนเนี่ยไม่ได้เสียเวลาไง อันนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดเจ็ดเก้า ผมนะ แต่ว่ามันก็สามารถจะอัปเดตได้เรื่อยๆนั่นแหละ โอเคผมนะ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็แตกไฟล์ผมนะ เราจะได้ไฟล์ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไฟล์แบบนี้ผมนะ แสดงว่า อ่าตอนที่คุณโหลดเนี่ยคุณทำการเปิดสแกนไวรัสไว้ไงอ่าก่อนที่จะดาวน์โหลดเกมนี้ผมนะรบกวนปิดสแกนไวรัสด้วยไม่งั้นเนี่ยตัว G Update แล้วก็ตัว Launcher เนี่ยจะไม่ขึ้นมาผมก็ไม่ทำอ่ามันจะไม่สามารถเล่นได้นะเออก็ G Update เนี่ยก็จะมีไว้อัปเดตแพ็กต่างๆผมนะส่วน เอาง่ายๆเมนู Launcher เนี่ยจะเป็นเมนูที่ผมค่อนข้างชอบผมนะอ่า เมื่อเราเข้ามาผมนะก็จะมีประกาศมีอะไรต่างๆซึ่งอันนี้ผมทำการดาวน์โหลดทุกอย่างเรียบร้อยไง แล้วก็สามารถจะปรับ เรื่องของ บี เอ็ม จี เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆได้ผมนะแล้วก็ทำการกดยืนยันโอเคทำการสตาร์ทเลย อ่านี่ก็รอสักพักของผมนะก็เน็ตใครไวก็จะไวหน่อย อ่า เดี๋ยวก็มาแล้วผมนะนี่ free to play ผมนะ SDGO เซิฟ กระเพราไก่ไข่ดาวผมนะ .com นี่ เอาหน้าตาก็จะประมาณนี้ด้วยผม เป็นไง ไม่ยากใช่ไหมเออ ก็ทำการ ล็อกอินไปเลยผมนะก็คือล็อกอินในตรงนี้ก็ใช้ในการมันอยู่ที่หน้านี้ผมนะ อ่าอยู่ที่ตรงนี้เราสมัครตรงนี้ก็ใช้ ไอ ดี ตรงนี้ผมนะในการเข้าเกมผมประมาณนั้นเลย นี่ ตัวละครที่เราเห็นตรงนี้ผมนะก็จะเป็นตัวของ Star Build Strike Gundam ผมมันจะมาสลับกับเจ้าไฮนิวนะเออถ้าผมจำไม่ผิดโอเคในการเล่นก็ประมาณนี้ผมนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตล็อกอินแล้วก็เข้าไปดูข้างในกัน โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้าเมนูผมนะก็จะมีเรื่องของ clan อันนี้รู้สึกว่ายังไม่เปิดมั้งแล้วก็ Mission Mode ผมนะเรียกว่าห้องของเรา Room Mastery ผมแล้วก็ Versus Mode ผมการต่อสู้เอง ซึ่ง ช่วงแรกที่เราเข้ามาใหม่เนี่ยมันจะมีการสอน training อยู่นะเพราะงั้นก็เรียนๆไปซะเพราะว่ามันข้ามไม่ได้ <laughs> เออ ก็ในเกมเนี่ยยังแปลภาษาไทยไม่หมดนะมันก็มีภาษาจีนปนมาด้วยผมโอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Shopee Mall ผมนะเราสามารถเติม cash ได้ผมนะถ้าถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนสนับสนุนของเซิร์ฟเวอร์เออก็สามารถจะเติม cash ซื้อได้ก็คล้ายๆอารมณ์แบบแลกล็อกเขียนอะประมาณนั้นผมนะ อ่าก็จะมีหลายอย่างผมนะว่าเป็น unit แล้วก็มีเรื่องของแปลงแฮกเกตแฮกเกตนี่ไม่มีผมนะแปลงได้อยู่ตรงเนี่ย แปลงมิสเนี่ยผมอ่านี่ตรงนี้ มีหลายอย่างผมนะอ่า ถ้าได้เล่นก็ลองมาดูแล้วกันประมาณนั้นมาดูเองจะดีกว่า นี่ Starburst Star Burning ผม อย่างเท่เลยนะ อ่าอาคาซึกิ แล้วก็มี Beginning สามจุดศูนย์ นะเออสามสิบปี ก็มีมีหลายตัวผมนะอันนี้แต่ว่าที่ผมที่ผมไม่เห็นเนี่ยคือพวกของบาร์บาฮอสเนี่ยยังไม่เห็นนะ อ่าเลนเกลก็มีผมนะ ไอ้กริสเออไม่ใช่เลนเกล <laughs> เลนเกลนั่นมันคาเมนไรเดอร์ละเออก็หลายอย่างผมนะไม่ว่าจะเป็นตัวของคอสโมสวันคัสตอม อ่ามีสไตล์ตรงนี้นะเออชินจูสไตล์ โอเคก็หลายๆอย่างผมนะส่วนตู้แคปซูล ตู้แคปซูลเนี่ยล่าสุดตอนนี้เนี่ยถึงตู้ของ Beginning ครับผมใช่ไหม อ่าถึง Beginning นะ ไม่ใช่ดิเออใช่ละถึง Beginning ผมภาค Beginning Full Armor Gundam Mark ทู ผมนะอ่าถึงตรงนี้อยู่ผม ก็ประมาณนี้ครับผมนะโอเค นี่ก็เป็นทั้งหมดของการสอนดาวน์โหลดผมนะเฮก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะดาวน์โหลดแล้วก็มาเล่นด้วยกันได้ผมก็สามารถที่จะถ้าเกิดเข้ามาแล้วไม่เจอห้องหรือไม่เจออะไรเนี่ยก็ลองไปทักใน Discord ผมนะว่าเอ้ยใครว่างบ้างมาเล่นด้วยกันไหมประมาณนี้ผมนะเออรบกวนใช้คำพูดที่ไม่เหยียดหยามคนอื่นด้วยผมนะประมาณนั้นโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีอะไรจะฝากนะก็ขอคนนะสู่การเล่นเกมผมวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ผมนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอืม ก็มีหลายตู้นะกะเพราไก่ไข่ดาวนี่ใช้สิบหกเหรียญนะจ๊ะ
ความรักที่เรามีอยู่ ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี